ไปเดี๋ยวบ่าวทองจะเดินไปฝั่งนั้นนะครับ สบายดีสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวทอง ตอนนี้ทองก็อยู่ที่อ่า ซอยประตูนกยูงนะครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวทองจะพา ท่านผู้ชมมาอ่า ชมท่าเรือนะครับ เป็นอ่า ท่าเรือวัดโพนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาอ่า หนึ่งทุ่มแล้วครับ ไปเดี๋ยวบ่าวทองจะ พาเข้าไปชมด้านในนะครับ ตรงนี้นักท่องเที่ยวเขาจะมาถ่ายรูปเยอะมากนะครับ พอๆกับ อ่า ลานปทุมวันเลยครับ ตรงนี้นักท่องเที่ยวจะมาเยอะมากนะครับ มาถ่ายรูปนะครับวิวอ่า พระปรางวัดอรุณนะครับ เดี๋ยวมาอ่ามาดูกันว่า วันนี้คนจะเยอะหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ โอ้โห สวยงามจริงๆครับ พระปรางวัดอรุณตอนกลางคืนนะครับ ทางนี้ก็จะมีอ่า บันไดทางขึ้นนะครับ ข้างบนก็จะเป็น ร้านอาหารนะครับ โอ้โห คนเต็มเลยครับ นี่ก็จะเป็นร้านอ่า ไอติมนะครับ ดูสิครับนักท่องเที่ยวเต็มเลยครับ นักท่องเที่ยวอ่า ขึ้นมาถ่ายรูปครับ ฝั่งตรงข้ามวิวหลักล้านนะครับ ไปเดี๋ยวบ่าวทองจะเดินไปฝั่งนั้นนะครับ ตรงนี้ก็จะมีอ่า เชือกมากั้นไว้นะครับ โอ้วิวนี้สวยมากครับ สวยงามจริงๆครับ วัดอรุณนะครับ ตอนกลางคืนนะครับ สีเหลืองอร่ามเลยครับ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้นะครับ วันนี้ถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ผมมาวันก่อนแบบเยอะมากเลยครับ จนอ่าท่าเรือแทบแตกนะครับ มาวันก่อนนะครับ หรือว่าเขากลับกันหมดนะครับ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ อันนี้ไม่เยอะนะครับ ผมมาวันก่อนแบบเต็มเลยครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นร้านอาหารนะครับ ไม่ใช่ว่าคนไม่เยอะนะครับ แต่ว่าเขากลับนะครับ เขาถ่ายแล้วเขาก็กลับนะครับ คนเยอะทุกวันครับตรงนี้ ดูคนเขาเดินกลับหมดนะครับ คนเยอะทุกวันนะครับตรงนี้แต่ว่าอ่าตอนนี้เขากลับไปหมดแล้ว ตอนนี้ก็ หนึ่งทุ่มนะครับ คนก็จะ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ท่าเรือก็น่าจะเสร็จแล้วนะครับ พร้อมเปิด อ่าบริการแล้วนะครับ
아니, 배 타고 가자, 배 타고.
ตรงนี้ก็จะมีอ่าที่นั่งพักคอยนะครับ เป็นอ่า ทรงไทยนะครับ สองหลังนะครับ ข้างบนก็ร้านอาหารนะครับ วิวน่าจะสวยนะครับข้างบนนะ คนก็เริ่มกลับไปหมดแล้วนะครับ คนก็เริ่มกลับนะครับ ไปเดียวปะทองก็จะ กลับเหมือนกันนะครับ คนเริ่มกลับนะครับ ไปเดี๋ยวปะทองก็จะกลับเพื่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับทุกคน คนเยอะตั้งแต่หน้าซอยนะครับ ปากซอยนะครับ คนเยอะตั้งแต่ปากซอย และสำหรับคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ทุกคนถ้าใครมักคลิปก็อย่าลืม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าว thong เฮ็ดคลิปต่อไปในเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ